สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้เฮาอยู่เทิงดาดฟ้าคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูตำข้าวเปียกกินค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องปรุงเลยค่ะ แต่เมนูคนตำพี่น้อง หลานค่ะ
สวัสดีค่ะ มาตำโซฝีมือค่ะ
นี่ พี่สาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะพี่น้องเฮาสิมาเฮ็ดตำข้าวเปียกกินแซ่บๆค่ะนี่เส้นข้าวเปียกค่ะพี่น้อง ปลาหมึกค่ะพี่น้อง พริกแห้งกระเทียมค่ะ ผักที่ใส่ค่ะ กะหล่ำ ผักบุ้งค่ะ บักนาวบักเล่นค่ะ ข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะพี่น้องน้ำปลาร้า น้ำปลาชูรส น้ำตาลค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเอาเส้นลงไป นี่ค่ะพี่น้อง เอาผักลงไปลวกก่อนค่ะ ลวกก็ต้องลวกโดนพี่น้อง ลวกเพราะมันนั่นก็พอค่ะ ให้มันหวานๆค่ะ
จัดอยู่
ปลาหมึกลงเลยค่ะพี่น้อง ปลาหมึกมาลวกค่ะ
ไปถึงเราได้เสร็จของมันตัดแล้วนะ
ค่ะลวกเสร็จแล้วค่ะ ค่ะลวกเสร็จแล้วค่ะ เส้นข้าวเปียกลงเลยค่ะ
ถ้าว่ามันลอยกันเขาค่อยเอานะค่ะ มันสุกจังหน่อย
ให้เส้นข้าวเปียก ลอยขึ้นมาถึงค่ะให้มันสุกก่อนค่ะ ปิดฝาไว้พี่น้อง ลวกละ นอกน้ำเย็นพี่น้องออกมาแช่น้ำเย็นให้มันเย็นก่อนค่ะ ให้มันเย็นค่ะ ขึ้นพักไว้ค่ะ ขึ้นพักไว้ให้ เด็ดน้ำค่ะสะเด็ดน้ำค่ะ ไปเบิ้งหม้อเลยพี่น้อง เบิ้งหม้อเลยค่ะเส้นฟูเลยไปค่ะ
เส้นใกล้จะได้แล้วไปดิ
ไก่แล้วไปฟูแล้วไป
สุกแน่เลยดิเนี่ยเอาบ่
ให้เส้นมันลอยตัวจักหน่อยก่อนค่อยเอา สุกแล้วมาล้างน้ำเย็นค่ะพี่น้อง
พี่น้อง
มันค่อยสิบ่ได้ เนื้อข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกมันสิบ่ได้จับโตเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ขึ้นมาพักไว้ค่อยตำค่ะ ได้ละค่ะพี่น้องตำพริกเลยค่ะ ตำพริกแล้วซอย
ใส่เครื่องใส่บักนาวค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วนะคะ
บักนาวค่ะพี่น้อง น้ำตาลค่ะพี่น้อง
ใส่สีเปรี้ยวๆหวานๆนะคะเขาจังสีแซ่บ ผงนัวผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ค่ะ แต่ว่าบ้านนี้มักแน่อยู่
น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง เผ็ดๆเลยค่ะมื้อนี้ เส้นข้าวเปียกลงเลยค่ะ ข้าวโพด
เป็นตาแซ่บบ่บัดน่ะแดงครึ่ง
หุ่นพี่น้อง
แล้วก็
สีเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บแล้วไป เป็นไง
พอดีแซ่บละ
แซ่บแล้วพี่น้อง หลานตำให้กินข้าวมื้อน่ะ ปรุงได้ที่แล้วโพดลง ข้าวโพดลงเลยพี่น้อง ปลาใส่เลยค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะ
โอ้โห
โอ้ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยจับกับผู้ช่วยกินค่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินน้ำกัน มากินบรรยากาศเย็นๆอยู่ถึงค่ะ ยังมาแล้งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ตำข้าวเปียกค่ะ สูตรอีสานหาแนวกินค่ะ มาเด้อค่ะ มากินน้ำกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินน้ำกันค่ะ โอ้คุณยาย คุณน่ะมึงนายิงนาย้อไปแซ่บไรค่ะ
ปาก
นี่ค่ะคำใหญ่ค่ะ
เอา
เป็นไงแซ่บบ่
คอยซิมทางขาก็ได้อะ มา
มาค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง ใส่มือเลยค่ะ คุณลงคนเห็ดเลยจนหีปากโปเบิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง
ตำซุมกันยามแลงค่ะ
อากาศกำลังดี บรรยากาศกำลัง
อากาศเย็นๆ ค่ะ
บรรยากาศกำลังดีเลย
แซ่บแซ่บ
ต้องกินนึ่งไข่อะค่ะ
บ่ต้องกินข้าวแลงพอดีเลย บ่ต้องกินข้าวแลง
เผ็ดคักค่ะ
ห่อนๆ กินที่เก่าแล้ว
กินแล้วก็อิ่มเลยล่ะ
ฮู้จักว่าไหนเฮาบ่ฮู้แล้วติ
โอ้ย เหนียวนี่
เจ้ากับพันเอาตัว เจ้าหมุนน่ะ เจ้าหมุนน่ะ เอาหมุนลูก
ปลาหมึกค่ะ
กรอบๆ ค่ะ เสียงคือเสียงใคร
เอามาใส่
ใส่
พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ